สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับเกม RFS Real Flight Simulator นะครับผม ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะครับและขออภัยที่ห่างหายไปนานนะครับผมวันนี้มาพบกับ คอนเทนต์ที่หลายๆคนนะขอกันมาเยอะเลย เพราะว่าผมได้มีการทำคลิป สอนการเล่นไปแล้วเนาะที่หลายๆท่านน่าจะ ชื่นชอบแล้วก็ทำให้หลายๆท่านได้เรียนรู้การที่จะเล่นเนาะแต่มีหลายๆท่านสงสัยว่าแล้ว RFS กับ RFS Pro เนี่ย บางบางท่านสงสัยว่า RFS Pro เนี่ยมัน Pro แล้วมันมันมีอะไรนะ วันนี้ผมมาผมจะมาให้ทุกท่านดูนะ ก็คือการเติม ไอ เอส RFS Pro นะครับ เราก็ถ้าตามสไตล์ก็ ตัดพวก True Money อะไรเงี้ยครับ ไม่ว่าจะใช้ Play Store หรือจะเป็น App Store อะไรเงี้ยเนาะตัด True Money ตัดบัตรเครดิต สิ่งที่จะได้เพิ่มมาเลยอะแบบชัดเจนที่สุดเลยก็คือเราได้เครื่องบินเพิ่มแน่เลย เราได้สนามบิน เอช ดี เพิ่ม ได้สนามบิน เอส ดี อ่ะเราได้เท่าเดิม แต่เราได้ Local Air Traffic มันจะ ช่วยให้เกมมีความสมจริงมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็ได้สนามบิน แอล ดี ด้วย นั่นแหละถึงเป็นที่มาที่ว่าทำไมท่านผู้ชมบางท่านถามว่า พี่ครับทำไมมันไม่มีสนามบินอันนี้อ่าครับเพราะว่าเหมือนเขาล็อกเอาไว้สำหรับแบบโปรเพื่อที่จะให้เราได้เติมเนาะซึ่งหนึ่งเดือนที่มัน active อยู่นะตอนนี้ก็ ผมจ่ายไปที่ราคาเดือนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเนาะถ้าหกเดือนก็หกร้อยเก้าสิบเก้าถ้าหนึ่งปีก็หนึ่งพันห้าสิบบาท สามราคาให้เลือกนะ ถ้าใครไม่ได้เล่นบ่อยก็หนึ่งปีนะ แต่ถ้าคุ้มสุดก็ปีหนึ่งเลยนะ มันจะสามารถทำให้เราเข้าถึง เอ่อ Real Time Flight Advanced Flight Planner แล้วก็ Multiplayer ได้ แต่เดี๋ยวผมจะสอนให้ท่านผู้ชมทราบทีหลังอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่ารายละเอียดเบื้องต้นเลยก็คือที่เห็นได้ชัดเลยว่ามันแตกต่างกันก็คือ เราปรับแต่งหน้าตา นักบินของเราได้แล้ว เนาะเราสามารถเลือกได้อะไรอย่างนี้ปกติเราจะเลือกได้แต่เสียงแต่นี้เราสามารถเลือก หน้าตาเขาได้ด้วย แล้วมันสามารถที่จะ custom ได้ด้วยนะท่านผู้ชม ในส่วนของตัวเกมเนาะวันนี้ผมเลือกเป็น Airbus สามแปดศูนย์แล้วกันเนาะ Line Emirates นะ อ่ะ สนามบินมันก็จะเยอะขึ้นนะ จากตอนแรกที่เป็น map แบบของคนที่ไม่ได้เติมโปร สนามบินมันก็จะขึ้นน้อย หรือไม่มันอาจจะขึ้นสนามบิน แต่ว่าเรากดเข้าไปมันก็จะมีคำว่าโปรเล็กๆ เขียนไว้อยู่ แต่เนี้ยเราสามารถเข้าถึง จากตอนแรกที่เราเข้าถึงดอนเมืองไม่ได้แล้วก็จะได้ด้วย อู่ตะเภาอ่านี่บางพระอ่ะ อันนี้อู่ตะเภาเราก็จะเข้าถึงได้นะ วันนี้เราจะลอง เราไม่ได้ลองบินนะนี่เป็นรีวิว เราจะเข้าไป ที่สุวรรณภูมินะ อ่ะ Start Flight กันเลย ทุกอย่างในหน้าที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ มันจะยังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเรามีสนามบินให้เราเลือกเพิ่มมากขึ้น มีความหลากหลายเนาะ เราสามารถสร้าง แผนการบินที่เราอยากจะบินไปในสถานที่นั้นๆได้นะ ใช่ อันนี้ปั๊บโผล่มาตรง รันเวย์เลยนะ แต่ถ้าทำให้ท่านผู้ชมเห็นได้ชัดจริงๆที่สุดเราต้องไปที่ gate take off นะพอเราอยู่ที่ gate take off นะ โอ้โห gate เราห่างไกล ทุกสิ่งทุกอย่างมาก ท่านผู้ชมได้ยินเสียงที่กำลังพูดอยู่ในเกมตอนนี้ไหมฮะ เนี่ยครับ คือความพิเศษของแบบโปร ก็คือเราได้ ตรงนี้มาด้วยครับ ก็คือเป็นการติดต่อกับ เอ ที ซี มันจะเพิ่มความสมจริง ของเกมเข้าไปครับ เราสามารถที่จะติดต่อเพื่อที่จะ clearance start up pushback taxi แล้วก็ holding point หรือไม่ว่าจะเป็น ติดต่อได้หลาย ๆ อย่างนะครับอ่ะแต่ส่วนใหญ่เราก็ต้องติดต่อ ground ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนเกี่ยวกับการติดต่อ เอ ที ซี ซ้ำให้อีก ทีหนึ่งนะ ในตรงนี้ก็คือเหมือนเดิมนะ แต่ก็เราจะเห็นท่าน นักบินผู้ช่วยของเรานะครับ นั่งอยู่เราด้วยเนาะ แล้วถ้าเราเนี่ย เหมือนเรามองจากตัว ตัวเนี้ยฮะ ตัวด้านนอกเราก็จะเห็นว่ามันเหมือนจะมีสองคนอยู่ตรงนั้น คือเราสามารถที่จะ พอเรามี เอ ที ซี อ่ะมันก็จะทำให้เกมของเราครับ มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นก็คือ เวลาเราทำอะไรจากตอนแรกเราก็เปิดไปต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอะไรของเราไปเรื่อยๆ กดกาวเลือกอะไรไปเรื่อยนะ แต่ว่าทีเนี้ย พอมี เอ ที ซี อ่ะเราจะต้องติดต่อกับ เอ ที ซี อ่าอย่างเช่นยกตัวอย่างผมกด clearance
Ground, good day.
Good day, go ahead.
At parking, information, Bravo, read to copy.
You are cleared to Victor Tango Bravo Sierra via Echo Golf Romeo Echo one Juliet four thousand feet. Contact when ready to start.
Cleared to Victor Tango Bravo Sierra via Echo Golf Romeo Echo one Juliet four thousand feet, when ready to start.
นี่ครับในระหว่างที่ มันพูด อยู่ตอนนี้ครับมัน ก็คือแบบว่า ให้เราแบบว่า ได้เตรียม การที่จะ take off เนาะ เหมือนมันบอกเราว่าเอ่อ
Readback is correct.
clear to วี ที บี เอส นะ สี่พัน ฟุต when ready to start อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าเป็นการโต้ตอบกันนะครับ แล้วเหมือนแบบว่าอ่าเหมือนเรา ready to start เราก็ค่อยไปขอเขา start up เหมือนเราขอเขา start เครื่องยนต์อย่างเงี้ย
Ground, request start up.
Startup approved. Report when ready to taxi.
Startup approved, call you back when ready to taxi.
อ่าเหมือนเราขอเขา start up ไปแล้ว เราก็สามารถที่จะมาทำเป็นขั้นตอนได้อ่ะเหมือนเราสักครู่นะผมเปิดแบตเตอรี่ก่อน แล้วก็เปิด เอ พี ยู รอ เอ พี ยู ได้ที่แล้วเราก็จะไปสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะครับพอเราสตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นแบบเป็นเป็นขั้นเป็นตอนของมันไปครับ เหมือนเราเราจะ push back อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องมาขอก่อน
Ground.
ขอ push back
Request pushback.
Pushback approved at own discretion.
นะพอเขาบอกว่าเออ push back ได้อะไรอย่างงี้ เราก็สามารถที่จะมาทำในเมนูต่อไปได้ครับ เช่นนะเราก็ไปอยู่ที่เมนู push back เนี่ยเราก็ตรงนี้ได้เลย call push back รถ push back ก็จะวิ่งมาแต่ไกลทางนู้น เอาง่ายๆเพิ่มความสมจริงนะครับ เพราะว่าในในความเป็นจริงของการบินมันก็จะมีการติดต่อกับหอบังคับการเนาะอ่ะเราก็สามารถที่จะให้เขา auto push ให้เราได้นะท่านผู้ชม แล้วก็ที่อัปเดตล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งอัปเดตมาเลยอ่ะเราจะมี follow car follow me car เนาะก็คือจากปกติเมื่อก่อนที่เราจะขับจากสมมุติเราอยู่บนรันเวย์จะขับเข้าไปที่ gate เราก็จะขับไปตามทางมั่วๆ หรือว่าเวลาเราจะแท็กซี่ไปเราก็อาจจะแท็กซี่ตามเส้นทางที่เราคิดว่ามันจะต้องไปทางนั้น แต่ว่าตอนนี้ครับมันมี follow me car ก็คือจะมีรถคันเล็กๆ มานำเราให้เราไปตามเส้นทางครับอ่ะเดี๋ยวรอ push back เสร็จเดี๋ยวผมจะลองอันนี้ให้ดูให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนาะสำหรับการใช้ไอ้ตัว follow me car เนี่ยที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะ ซึ่งผมลองดูแล้วมันเป็นอะไรที่ดีมากเลย ผมว่าเรา push back ยาวเหมือนกันนะอันนี้ ผู้ชมดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ อ่าระหว่างนี้มันก็ push back ไปอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ มันจะมีตรงนี้ครับ passenger ที่มันสามารถที่จะ มันคือ passenger announcement นะครับ ถ้าใครเคยขึ้นเครื่องบินหรือเคยได้ยินที่มักจะกล่าวแบบว่า lady and gentlemen แล้วก็แบบมีเอ่อพูดเกี่ยวกับเอ่อสวัสดีครับผมกัปตันอะไรอย่างนี้ก็คือแต่ทำนองนั้นเลย แต่แค่อันนี้จะสั้นกว่าเหมือนถ้าเป็นแบบ departure อะไรเงี้ยเราอยู่เงี้ย
Cabin crew. Prepare doors for departure and crosscheck.
อันนี้ก็คือเหมือนแบบว่าเป็น ถ้าเป็นถ้าเราเลือก pilot อะ pilot เขาจะคุยกับไอตัว crew นะครับ ก็คือเป็นลูกเรือเนาะถ้าเลือกที่ลูกเรือเหมือนลูกเรือมันก็จะคุยกับตรงเนี้ยเออเหมือนเรา เลือก safety briefing เนี่ย
Ladies and gentlemen, on behalf of the crew, we request your full attention as the flight attendants demonstrate the safety features of this aircraft.
มันเหมือนเป็นการ ถ้า safety briefing เนี่ยมันก็คือ เป็นการเตือน เรื่องของการ
Take a minute to locate the exit closest to you.
ความ ปลอดภัยเนาะ
Note that the nearest exit may be behind you.
อ่า เราก็รอมันบ่นไปแล้ว แล้วก็
Count the number of rows to this exit.
เนี่ยครับ เรามาดูที่
Should the cabin experience sudden pressure loss, ladies and gentlemen, on behalf of the crew, we request your full attention as the flight attendants demonstrate the safety features of this aircraft.
อ่า รอไปบ่นก่อนดีกว่า
Take a minute to locate the exit closest to you. Note that the nearest exit may be behind you.
เอสามแปดศูนย์ มี อัปเดตใหม่นะครับ
Count the number of rows to this exit.
เหมือนที่ผมได้ทำคลิปช็อตเข้าไปเนาะ ก็คือ
Should the cabin experience sudden pressure loss, stay calm and listen for instructions from the cabin crew.
จะสังเกตได้ว่า มันจะเนียนมากยิ่งขึ้นนะ เนี่ยวกมาเรื่อง เอสาม แปดศูนย์หน่อย
Oxygen masks will drop down from above your seat. Place the mask over your mouth and nose, like this. Pull the strap to tighten it.
Flaps.
If you are traveling with children, make sure that your own mask is on first before helping your children. In the unlikely event of an emergency landing and evacuation, leave your carry-on items behind.
นี่ครับ มันก็ จะพูดอะไร
Life rafts are located below your seats and emergency lighting will lead you to your closest exit and slide.
ไปประมาณนี้ครับเหมือนที่เรา เคยได้ยินถ้า ท่านผู้ชม ได้ ขึ้นเครื่องบินนะเนาะ
We ask that you make sure that all carry-on luggage is stowed away safely during the flight. While we wait for takeoff, please take a moment to review the safety data card in the seat pocket in front of you.
ซึ่งมันก็จะพูดยาว <laughs> อ่า เรามาดูที่ Follow Me Car เนาะ ผมแวะมาให้ท่านผู้ชมดูอัปเดตใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาในเกมนี้เลย เนี่ยครับ พอเราเรียกแล้ว เราก็จะเห็นว่าจะมีรถ มีไฟครับ ขับมาจากทางนู้น เนาะ ซึ่งมันกำลังมาหาเรา แล้วเดี๋ยวพอมันวิ่งมาเสร็จแล้วอะ เราก็สามารถที่จะกดให้มันอะนำทางเราไปได้ ซึ่งมันก็จะนำทางเราไปที่รันเวย์เนาะ ถ้าเราอยู่บนรันเวย์จะมา gate เราก็สามารถเรียกมันได้ แล้วมันก็จะนำทางเราจากรันเวย์ไปที่ gate ได้อย่างแบบถูกต้อง อ่ะแล้วมันไปไหน อ่าโอเค อ้าว อ้าว อ๋อ เขาอ้อม อันนี้ครับท่านผู้ชมมันก็จะมาอยู่ตรงเส้นสีเหลืองที่เราต้องวิ่งตามนะ พอเรากดว่าแท็กซี่ตรงนี้ นี่ครับ เราก็แค่ขับตามมันไป ซึ่งมันก็จะนำเราไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ถ้าสมมติเราทิ้งห่างมันเกินไปมันก็จะรอเราด้วยนะ แล้วก็อัปเดตอะ เออไม่ใช่ครับ ถ้าเป็น อาร์ เอฟ เอส Pro เนี่ย เวลาเราเติมไปแล้วอะ ท่านผู้ชมจะสังเกตได้จากด้านซ้ายครับ ที่เห็นเราจะเห็นเราจะมีเห็นเครื่องบินลำอื่นด้วยนะ มันจะไม่เหมือนกับแบบธรรมดาเนาะที่เราจะมีเครื่องบินของเราอยู่ลำเดียว เนี่ยเหมือนเราก็เห็นลำนี้ที่อยู่บนรันเวย์นะ อยู่ในการจราจร ระหว่างนี้เราก็ขับตามรถนำของเราไปนะเออเบรกหน่อยเบรกหน่อยเบรกหน่อยนี่ครับมันก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นในส่วนของ Follow Me Car เนาะ ซึ่งความพิเศษของโปรก็จะมีประมาณนี้ครับท่านผู้ชม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของแผนที่อะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะแบบแมปจากตอนแรกที่มันจะเหมือนเป็นการ Copy วางอะไรเงี้ยครับ หรือแม้แต่ก้อนเมฆ มันจะมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ตัวของพื้นดินนะครับ เออ ตอนที่ผมได้ทับรถ Follow Me Car ไปแล้ว โอ้ไม่ ขออนุญาตท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะบินให้ท่านผู้ชมดูนะ อาจจะบ้าๆหน่อยแต่ก็ไม่งั้นเราไม่ได้เทส
Eighty knots.
ผมไม่เคยทำอะไรบ้าขนาดนี้มาก่อนเลย ขออภัยด้วยครับ
V one. Rotate.
เช็ด
Positive rate. Gear up.
อ่าตอนนี้เราก็ได้บินขึ้นมาแล้วแบบบ้าๆซึ่งถ้าบินจริงก็คงโดนด่า แล้วก็งามไส้น่าดู เนี่ยครับ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือมันจะเป็นแผนที่นึกสภาพของอารมณ์แบบ Google Map อะครับ เวลาเราดูแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ชัดขนาดนั้น แต่ว่าคืออันเนี้ยครับเขาใช้เขาทำให้เราเห็น ให้แบบว่าเห็นพื้นดินด้านล่างอะครับ เป็นจากแผนที่จริงเลยเนาะซึ่งเขาโคกันกับบริษัทที่ให้บริการเกี่ยวกับด้าน แมปหรืออะไรเงี้ยครับ เพื่อที่จะสร้างให้เกมอะมันมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นเนาะอ่าเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ ซึ่งมันก็ช่วยเพิ่มความสมจริงเนาะก้อนเมฆแต่ที่เราเห็นอยู่นะก้อนเมฆที่มันเป็นแบบถ้าท่านผู้ชมใช้แบบธรรมดามันก็จะเป็นแบบก้อนเมฆแบบขาวๆๆๆที่มันเหมือนว่าก้อนเท่ากันไปหมดเลยทุกทั้งท้องฟ้าแต่เนี้ยคือมันก็จะมีวอลลุ่มก้อนนี้เป็นทรงแตกๆหน่อยอันนั้นมันเป็นก้อนๆอะไรเงี้ยครับก็จะประมาณนี้เป็นสิ่งที่แบบว่าแตกต่างแบบชัดเจนเลยเนาะมันก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับตัวเกม RFS แบบ Pro นะครับ ก็ยังไงก็ฝากท่านผู้ชม หากมีข้อสงสัยอะไรก็ถามผมมาได้นะครับ สามารถแนะนำติชมได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ